กินเยอะๆ อืมอืม
<laughs>
สวัสดีครับสารคดีชีวิตสัตว์โลกของผมตอนแรกนะ ผมอยู่กับหนูแป้งมีแป้งอันนี้คือ เด็ก
ข้าวปั้นค่ะเด็กหญิง
ข้าวปั้นแอนเดอะแกงที่ผมชอบพูดบ่อยๆไง
เด็กหญิงข้าวปั้น
นี่แหละ เด็กหญิงข้าวปั้น อันนี้คือเด็กน้อยสุดแต่แสบสุด
ใช่ค่ะตามภาษาลูกคนเล็กอะค่ะเขาจะเอาแต่ใจเขาจะ
อ๋อ อ๋อเป็นลูกของใครข้าวปั้นนะครับ
ใช่ เออเขาจริงๆแมวที่บ้านนี่ลูกกำพร้าหมดเลยค่ะรับรับมาเลี้ยงจากต่างที่กัน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านบางคนจะสงสัยไงไอไอที่ผมเนี่ยเอามาให้น้องๆกินอยู่น้องแป้งเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ขนมแมวเลียค่ะ
ขนมแมวเลีย
เป็นขนมนะคะบางคนเขาจะให้แทนอาหารซึ่งซึ่งไม่แนะนำขนมก็คือขนม
อ๋อ อาหารหลักคืออาหารหลักใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอาหารเม็ดอาหารเปียกก็แล้วแต่เราจะให้ใช่
อ๋ออุ้ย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 มาอีกหนึ่งอันอันอันนี้คือ
ค่ะ <laughs> ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดค่ะ
จำง่ายเพราะข้าวโพดจะออกเหลืองๆไง
นี่เขาจะโตกว่าข้าวปั้นปีหนึ่ง
ข้าวปั้น
อันนี้ก็เด็กกำพร้าเหมือนกัน
ข้าวปั้นลูกหนูจะต้องกินแต่ขนมลูกพลาสติกกินไหม
<laughs>
เราได้รับการอนุญาตจากหมีแป้งแล้วนะ
ไปแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะมาถ่ายแล้วตกหัวที่ไม่ให้นะ
ไปเร็ว
ลูกมานี่นะ อ่ะนี่
ปั้น
นะครับ คือแมวที่เนี่ยไม่ค่อยได้เจอคน เนี่ยก่อนทำรายการเนี่ยผมก็มานั่งคุกคีกับเขาแล้วปกตินิสัยแมวเป็นยังไงครับ
นิสัยแมวปกติแล้วอ่ะแมวทั่วไปเขาจะเป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้วเขาจะมีการระวังตัวระดับหนึ่ง
มีแป้ง อืม อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าที่เราเห็นบางบางบ้านแมวเขาจะรับแขกเขาจะวิ่ง
อุ้มเข้ามาได้เลยครับอุ้มเข้ามาได้เลยครับ
วิ่งเข้าหาคนมองว่ามันมันแล้วแต่ว่าบุคคลเอ่อเขาเรียกอะไรนิสัยเดิมเขาเป็นยังไง
อืม
ค่ะแต่พวกนี้เขาจะไม่ค่อยชินคนเท่าไหร่
อืม
เป็นแมวบ้านสวนนะคะก็จะ
แล้วแล้วแล้วน้องคนนี้ชื่อ
น้องแสบ
จะให้น้องแป้งพูดด้วยเดี๋ยวน้องแมวตกใจเสียงผมทางแสบลูก
ชื่อแสบค่ะ เป็นพี่ของข้าวโพดข้าวปั้นอีกที อันนี้ห้าขวบแล้ว
อ๋ออันนี้ห้าขวบแล้ว
ใช่ แต่ตัวเขาจะน้อยนึง กินไหมลูก กลัวเหรอ
อ๋อ
ไม่ชิน
กินกินอยู่กินอยู่อ๋อ
<laughs> อันนี้แม่เขาก็แม่เขาก็หาย ก็เลยรับมาเลี้ยง ค่ะ
ส่วนอันนี้ พี่ใหญ่สุด
แก่สุดเป็นคุณคุณลุงแล้วค่ะ
เป็นคุณลุง
สิบเอ็ดขวบชื่อ
ฮะ
ชื่อตัวเล็กแต่ไม่เล็กนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ผมว่าแมวยักษ์แล้วอ่ะมาชิผมจะใช้เสียงให้น้อยแล้วเนี่ย น้องแมวตกใจ อันนี้ชื่อตัวเล็ก
กินไหมลูก ตัวเล็กค่ะ
อ่ะ ขนมแมวเลีย
<laughs>
ผมย้ำนะครับอย่างที่มีแป้งบอกอ่ะคือมันไม่ใช่อาหารหลักมันแค่เป็นขนม นะ
กินไหมลูก
อืมอายุสิบเอ็ดขวบแล้วอายุยืนนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถือว่าแก่แก่กว่าแก่กว่าคนไปเยอะค่ะ
อืม
น่าจะประมาณแปดสิบปีได้ถ้าเป็นอายุคนโดยประมาณ
อ๋อ ผมเลี้ยงแต่กระรอกผมไม่มีความรู้เลยแล้ววันนี้เป็นวันนี้ผมก็เก่งๆเหมือนกันนะปกติผมไม่เคยทำรายการสารคดีชีวิตสัตว์โลกนี่ครั้งแรกของผมเลย
<laughs> อืม
อืม อืมเอาละครับอ่ะนี่ลูก
ไงลูกเล็ก ลูกเล็กค่ะลูกเล็ก
มาแล้ว
<laughs> เขาเจ้าแต่ใจมากเลยตามภาษาลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็ก
ใช่ อืม
อายุน้อยสุดแต่เป็นหัวหน้าแก๊ง
เนี่ย อันนี้ขวบหนึ่งเขาจะมีความซนความซ่าความเอาแต่ใจ
อ๋อหนึ่งขวบ อืม
ความยังไม่ไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่หมายถึงว่ากับหมากับอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกลัว
อืมแล้วไอ้ที่ผมถืออยู่เนี่ยที่พี่ถือเนี่ยมันคือ
อันนี้เป็นเขาเขาเรียกไม้ตกแมวค่ะ
ฮะ
ไม้ตกแมว
มันมีแต่ตกปลาไหม
ใช่ใช่ใช่ปกติปกติแล้วตามตามนี้ก็คือเล่นหนีแล้วเขาก็จะวิ่งตะครุบค่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขามีความระแวงความอะไรเขาจะไม่เล่น
อ๋อ
ค่ะ วันดีคืนดีเขาบางทีก็จะคาบไปเล่นเองก็มี
อ๋อ
ใช่บางทีก็คาบไปเข้าห้องน้ำตรงนู้นก็มี <laughs> ค่ะเราจะวนเวียนวนเวียน
อืม อ๋อ มีคำแนะนำเกี่ยวกับคนที่อยากจะเลี้ยงแมวไหมอย่างพี่เนี่ยพี่ไม่มีประสบการณ์พี่เลี้ยงแต่กระรอกงั้นมีแป้ง
จริงนะ
present หน่อย
เลี้ยงแมวเหรอ
ครับ
ก็จริงๆถ้าอยากจะเลี้ยงอะค่ะจริงๆควร ทำความรู้จักกับนิสัยเขาก่อนว่าจริงๆแมวเขาปกติแมวเขาจะไม่เหมือนหมาหมาเนี่ยเขาจะฝึกได้เขาจะ
อืม อืม
มีความเชื่องมีความอะไรแต่แมวอ่ะเขาจะมีความโลกส่วนตัวสูงมากๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการสัตว์เลี้ยงที่ เข้ามาขอเข้าเข้ามาหาเราตลอดเวลาเข้ามาแบบจงรักภักดีกับเราตลอดเวลาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้แน่นอนพวกนี้เขาก็จะมีนิสัยแบบ
อื ม
ยังไงอ่ะ เป็นนักล่าด้วยมีโลกส่วนตัวสูงด้วย
อืมไอ้ที่บอกว่าแมวจับหนูเนี่ยมันจับได้เหรอหนูมันเร็วกว่าไม่ใช่เหรอ
ค่ะ เขาเขาก็จับได้อะค่ะ
ใช่ไหม
มีใช่เคยเคยเห็นแมวบ้านบ้านของน้าเขาจับได้แล้วเขาก็จะจับออกมาเล่นเขาจะเขาจะล่าใช่เพราะด้วยความที่พอเมื่อก่อนแมวมันมันมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของแบบในบ้านเขาก็จะล่าเพื่อกินแต่ทีนี้พอแมวมันเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงของบ้านแล้วเขาก็จะล่าเพื่อเล่นละค่ะเขาจะล่าเขาก็จะมาเหยียบมาเขี่ยเขี่ยเขี่ยจนมันช้ำในตายอย่างเงี้ย
อ๋อ เล่นด้วย อืม อื ม โอ้โห
ก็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 มี
ไม่ผมย้ำนะเขาไม่ได้เจตนาให้เป็นอย่างนั้นแต่คือมันธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ ค่ะ ใช่มันเป็นธรรมชาติใช่ค่ะ
เออ
บางทีเขาเขาก็จะชอบแบบ ล่าล่านู่นล่านี่พอในบ้านอย่างเงี้ยมันไม่มีหนูไม่มีอะไรให้ล่าเขาก็จะไปล่าอย่างอื่นอย่างอย่างเนี่ยของเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะพรุนเขาจะแทะจะล่าจะฝึกล่าของเขารองเท้าเราอาจจะถูกแทะบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสอนเขาจริงๆแมวอ่ะบางคนจะคิดว่าสอนไม่ได้แต่มันสอนได้นะ
อื
แมวถ้าแต่แมวสอนยากเพราะเขาสมาธิสั้นมาก
ม เนี่ยเดี๋ยวลองให้ให้มีแป้งเนี่ยให้ข้าวปั้นดูครับอันนี้ครับอันนี้
ๆ อันนี้ขนมขนมอีกอย่างเขา
เหมือนก็รอบบ้านผมมันคือสัตว์ฟันแทะใช่ไหมครับถ้ามันไม่มีไม้ให้แทะปุ๊บมันแทะทุกอย่างโซฟารองเท้าทุกอย่างที่ขวางหน้าแมวก็เหมือนกัน
อ่าใช่ ค่ะ อันอันนี้อันนี้ไออย่างของเล่นกลมๆเนี่ยค่ะก็ ก็เอา ลังเพิดของแม่
อืมเอามา modify
ใช่ใช่เอามาทำให้เขาเขาก็จะฝนเล็บแล้วก็เอาไว้บางทีเขาก็กัดคันฟันเขาก็กัดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการ
อ๋อ อ๋อรับฟันไปด้วยรับเล็บด้วย
ระบายใช่ค่ะเป็นการระบายความเครียดของแมวด้วย <laughs> เขาจะได้ไม่มาลงกับโซฟาเราเขาจะไม่ปีนไปแทะอะไรของเราอะไรเงี้ย
เอาละ อ๋อ
ใช่
อืมขออนุญาตถอดแมสนะผมไม่ได้กินนะผมอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ข้าวปั้นกำลังกินอยู่อะกลิ่นเป็นไง
<laughs>
เฮ้ยมันก็กลิ่นปลาทูน่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะผมซื้อรสปลาทูน่ามา
ไป
มีโอต้องเข้าแล้วนะ
<laughs>
อ่ามีโอของผมอันนี้รสอะไรอะผมสายตายาวอะผมมองไม่เห็นเลย
ทูน่ามากุโร่ค่ะ
อ่ะ
ปลา
ของมาคุโร่
ใช่ใช่
มีโอเข้ามาเร็วๆนะนะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วปกติของมีแป้งเนี่ยปกติให้อะไรมั่งครับ
ขนมขนมเยอะ หมายถึงขนมหรืออาหารขขนม
คันปกตินอกจากว่าแมวเลียแล้วเนี่ยมีอะไรอีกครับ
ค่ะ ขนม จริงๆก็จะมีเป็นเป็นอันนี้เขาเรียกทริปแมวค่ะทริปแมวก็เหมือนคล้ายๆเม็ดคล้ายๆอาหารแมว แต่ว่าเขาจะเล็กกว่าแล้วมีความหอมกว่าแต่แต่ทีเนี้ยความขนมอย่างที่บอกค่ะขนมก็คือขนมมัน
อ๋อ เอาละ คือ ไม่ใช่อาหารหลัก
ใช่บางหลายๆบ้านก็จะให้ให้ถี่ให้บ่อยแต่ว่าบ้านบ้านหนูจะนานๆให้ทีเพื่อแบบเป็นรางวัลเป็นอะไรเขาก็หนูก็จะไปเน้นเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียก
อ๋อ มีแป้งแนะนำหน่อยอย่างอย่างอย่างเนี้ยอย่างขนมแมวเลียเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องทำนะเอาของมีแป้งอ่ะให้น้องเขากี่วันครั้งอะไรยังไง
ค่ะ โอ้นานนานอยู่นะหมายถึงว่า
ตกประมาณสองอาทิตย์ครั้ง
ประมาณสองอาทิตย์ใช่ค่ะ
สองอาทิตย์ครั้ง
เพราะว่าถ้าให้มากเกินไปเขาจะ
อ๋อ
เขาจะขอใช
ป่วยง่ายเป็นโรค่ไตมันเค็ม
อ๋อ อ๋ออ๋อผมเข้าใจแล้วคือให้มันพอเหมาะ อ่ะแนะนำถ้าใครอยากใช้สูตรของมีแป้งเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
กับเดอะแก๊งเนี่ยก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หมายถึงหนึ่งน้องน้องคนหนึ่งก็หนึ่งอันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ได้
อ๋อ
อย่างนั้นได้ ก็จะก็จะไปเน้นพวกอาหารเปียกพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าบางหลังๆนี่อาหารเปียกเริ่มทำเอง
เอาละ อืม
เพราะว่าเราเราคัดวัตถุดิบอะไรให้เขาได้มากกว่ามันจะมีของบางอย่างที่แมวห้ามกินอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็เลี่ยงได้
อ๋อเออ พอพูดถึงประโยคเมื่อกี้
ค่ะ
ถูกใจผมมากเลย
<laughs>
ขอห้ามกิน
อันนี้
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้นึกถึงอ่ะที่แมวห้ามกินเลยนะคะกินแล้วเป็นอันตรายชีวิตก็คือช็อกโกแลต
อ่า เออใช่ใช่ผมอ่านข่าวมาเยอะนะ
อ่า อ่า
อ๋อ
ใช่
เพราะอะไรพอรู้ว่าทำไมถึงห้ามกิน
คือในช็อกโกแลตเนี่ยมันมันมีนมวัวด้วยเนาะ
มันมีสารอาหารบางอย่างที่น้องแมวย่อยไม่ได้
อ่ามันมันมีมันมีใช่มันมีเป็นสารบางอย่างข้างในอะค่ะที่ที่ร่างกายแมวมันย่อยไม่ได้เหมือนคนเรานมวัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นมวัวก็จะมีเป็นพวกแลคโตสที่แมวอ่ะจะย่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราฉุกเฉินจริงๆเจอลูกแมวเล็กๆแล้วเราอยากเราหานมแพะไม่ได้แล้วเราอยากจะให้เขากินนมเราหานมแบบ
อ๋อ อ๋อ
free lactose อะค่ะคือนมที่ไม่มีแลคโตสให้เขาไปก่อนได้แล้วค่อยไปหานมแพะนมลูกแมวให้
อ๋อ
ใช่นมวัวแมวก็ย่อยไม่ได้ช็อกโกแลตแมวก็กินไม่ได้
อ๋อ อ๋อใช่เพราะฉะนั้นไม่ใช่หวังดีแบบไปเอานมกล่องให้มันกิน
ค่ะ
เออไม่เหมาะสมเลย
ค่ะแล้วอย่าง
ไม่ได้
ปลาปลากระป๋องอย่างเงี้ยค่ะเพราะอาหารปรุงรสอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่จริงๆที่คนเอาเข้าคุกปลากระป๋องเงี้ยจริงๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เห็นกันก็คือคือคือแมวเขากินแบบเหมือนกินเพื่อให้มันอยู่จริงๆเขาไม่มีอะไรกินแต่แต่ถ้าเราเลือกได้จริงๆอ่ะเราอยากไปเอาอย่างนั้นให้เขา
เออเออเออ
เพราะว่าในปลากระป๋องอะค่ะซอสมันมีทั้งความเค็ม
อ่า
ความอะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งแมวอ่ะเขาจะอ่อนไหวกับกับความเค็มมากๆก็คือร่างกายเขาไม่สามารถขจัดความเค็มได้ครับส่วนใหญ่แมวที่แก่ๆไปก็จะเป็นโรคไตโรคอะไรอย่างนี้เพราะว่ากินอาหารบางทีมันเป็นที่อาหารด้วย
ครับ อ๋อ อ๋อ อ่าแนะนำหน่อยถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยแนะนำแบบให้คนที่ไม่รู้อย่างพวกผมเนี่ยแนะนำหน่อยควรเป็นอาหารอะไรดีสำหรับน้องแมวเอาจริงๆเอาผมย้ำนะตามเวอร์ชั่นของมีแป้งแอนด์เดอะแก๊งแนะนำหน่อยครับ
ค่ะก็ จริงๆอาหารที่มันสารอาหารครบจริงๆอ่ะมันคืออาหารเม็ด
อาหารเม็ด
ใช่
โอเค
อาหารเม็ดก็ก็เอาจริงๆแล้วแล้วแต่กำลังทรัพย์เลยเพราะว่ามันมีทั้งตั้งแต่เกรดแบบ
อืม
ถูกๆจนถึงเกรดแบบ high-end เกรดพรีเมียมเกรดทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
อืม โอ้โหเดี๋ยวก่อน
จริง
มันเดี๋ยวก่อนมัน
จริง
มันมันหลายเกรดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างเกรดทางการแพทย์ที่หนูว่าคือบางทีแมวบางตัวเป็นโรคไตแมวบาง
อ๋อ
นี่ไงน้องปั้น
ตัว เป็นเป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างนี้ <laughs> จะเกิดเกิดขึ้นได้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้
เออ อืม
<laughs> แมวเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะไหวอ่าถ้าถ้าแมวแบบบางตัวเขาเป็นโรคไตเป็นเบาหวานเป็นนิ่วอย่างเงี้ยเขาจะมีอาหารเฉพาะ
อืม อืม อืม
ใช่ ใช่ค่ะเราว่าอาหารอาหารเปียกให้ได้แต่ว่าก็ บางบางหลายหลายบ้านจะประสบปัญหาว่าให้เปียกทุกวันให้เปียกเยอะจนแมวไม่กินอาหารเม็ดเลย
อ๋อ
ค่ะแล้วอาหารเปียกบอกตรงๆว่าจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแพงสำหรับแมวอย่างแมวตัวหนึ่งกินได้ถึงวันละประมาณสี่ถึงห้าซองด้วยซ้ำถ้าแมวเขาจะกิน
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ ในในกลุ่มคนเลี้ยงแมวก็จะแบบน้ำใจไม่ไหวอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ก็จริงๆต้องฝึกค่ะแมวต้องฝึกเขาฝึกได้
อื
<laughs> ว่าเรื่องกินอะไรเงี้ยเขาฝึกได้
ม อืม นี่คือข้าวโพดผมจำได้ข้าวโพดจะออกมาแล้วคือตอนนี้ผมไม่ต้องเรียกแล้วนะ
ค่ะ ข้าวโพด ฝักฝักใหญ่
น้องมาแล้วอ่ะเข้าบ้านมาลูกมามาหันหน้าให้กล้องเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะทางค่อยๆคือต้อง
<laughs>
slow life พวกนี้แบบเหมือนกระรอกบ้านผมอ่ะฟุ๊บฟุ๊บมันตกใจหมดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะนั้น slow life ค่อยๆ slow life ตากล้องผม slow life อืม
แล้วก็ถ้าถ้าอยากทำอาหารเปียกให้แมวนี่พูดถึงอาหารต่อก็ก็จะมีอาหารมี ที่แมวกินได้ก็จะมีเป็นอะไรนะ อกไก่ อกไก่จะเพิ่มโปรตีนให้แมวค่ะแมวต้องการ
อืม
แม่ต้องการโปรตีนเยอะ
โปรตีนใช่ต้องการโปรตีนเยอะ
อ่ะ อันนี้พี่ถามนิดนึง
จ้ะ
ธรรมชาติของสัตว์เนี่ยมันต้องกินดิบถูกต้องไหม
ตามธรรมชาติตามธรรมชาติ
ใช่หรือเปล่า
ถ้าย้อนไปนานๆเลย
ค่ะ
อ่าใช่แต่
ใช่
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมันเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย
เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ค่ะ
คือมันจำเป็นต้องกินดิบๆไหม
เอ่ออันที่มันมันมีการเลี้ยงเลี้ยงแมวด้วยเนื้อดิบเขาเรียกว่าการให้บาร์ฟอะค่ะของของสุนัขก็มีของหมาก็มีคือการให้บาร์ฟ
อืม อืม บาร์คืออะไรครับ
บาร์ฟคือเป็นการให้เนื้อดิบๆใช่เนื้อสดๆค่ะแต่ว่ามันก็ต้องคัดคุณภาพมาเกรดระดับหนึ่ง
เนื้อสดสด ที่ไม่ได้แบบสกปรกอะไรใช่ไหมอ๋อผมเข้าใจ
ใช่แบบไปหยิบตามแผงตามที่เขาแช่แข็งอะไรมาคือก็ก็ก็ต้องดูมันมันมันก็ไม่ได้ค่ะจะมีเป็นเนื้อสำหรับบาร์ฟเลย
อืม อืม
มีเหมือนกันแต่นั้นก็ต้องฝึกเขาเหมือนกันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากให้กินก็คือกินบางทีร่างกายแมวมันก็รับไม่ได้
อืม
ก็จะมีปัญหา
ผมบอกไว้ก่อนครับวันนี้ไม่ต้องอยู่กับพิธีกรไม่ต้องอยู่กับ CHANAVEE ไม่ต้องอยู่กับมีแป้งนะครับไม่ต้องอยู่กับคุณเน็ตนะครับส่องแมวอย่างเดียววันนี้
อยู่กับแมว
คุณเนทบอกกูเหนื่อยแล้วกูจับไปไม่รู้วิ่ง
<laughs>
แต่จริงๆบอกแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีคนแปลกหน้ามันมันก็จะใช้ชีวิตมีความสุขของมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่เปิดบ้านก็เขาก็จะออกไปเล่นไปไปไปตีหมาไปอะไรกันเลย
ขอช็อตที่เด็ดสุดเลยปกติเรารู้แล้วว่าแมวจับหนู
ค่ะ
ขอเจอที่ประหลาดที่สุดตั้งแต่เราเคยเลี้ยงน้องแมวมาเนี่ยมันเคยจับสัตว์อะไรที่เราคิดว่ามันพิสดารและประหลาดที่สุดแปลกที่สุดแหละ นอกจากแมวไม่นอกจากหนู
เมื่อวาน เมื่อวานเนาะ
คือจริงๆเขาเป็นนักล่าครับพี่เขาล่าได้หมดอะครับ
เขาก็จะล่าอย่างเมื่อ
เอาที่เราเจอเนี่ยเราเคยเจออะไรแปลกสุดไหมนอกจากหนู
เมื่อ เมื่อวานเขาเอาจิ้งเหลนเข้าบ้าน
ฮะจริง
เพราะว่าผมตัดต้นไม้ครับจิ้งเหลนเข้าบ้าน
แล้วเขาไปโหมกอยู่ใต้นั้นไม่รู้ว่าน้องเข้าท้องหรือว่าน้องยังอยู่เป็นซากอยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจ
อ๋อ อืม ก็ไปเอามาจนได้
ค่ะ ใช่ใช่เขาลงไปทำสวนกับพ่อเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็
นี่ข้าวปั้นกินน้ำครับลุงข้าวปั้นกินน้ำข้าวปั้นกินน้ำ
เอาของ เอาของฝากมา
อ๋อ สุดยอดอ่ะเอาเอากินให้หมดลูก อ๋อ โอ้วันนี้พ่อลืมแวะตอนแรกจะซื้อมาอีกจะซื้อมาอีกอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดลูกให้หมดลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดอันนี้เลย
นะ เศรษฐกิจแบบนี้ขอบคุณลุงตู่มากนะ เลิศมาแล้วครับตอนนี้คือน้องแมวเริ่มชินนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือข้าวปั้น
ใช่
นี่คือข้าวโพดแสบไปไหนแล้ววะ
ค่ะ
แสบไปไหนไม่รู้นะฮะ
แซบ แซบจะไปส่องนกเหรอลูก
แล้วก็
โอ้เกี้ยง
อายุมากสุดนั่นคือ
อ่าตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็ก
แล้วมีฉายาอาติเขาชอบทำชอบทำตาตีตีใส่
อาตี อ๋อ คือนะครับเพื่อความประหยัดเชื่อผมนะ
อืม ค่ะ <laughs> ตัดตัดให้หมดเลยก็ได้
มานี่มา
ชิชู
แมวมันขี้อ้อนผมบอกตรงเลยมันขี้อ้อนมาก
ค่ะ
แต่มันก็จะมีเหมือนกันบางตัวที่มันไม่อ้อนก็มีหรือเปล่าครับ
มีค่ะไม่เอาคนเลยก็มี อย่างอย่างแมวที่บ้านสี่ตัวเขาจะมีลูกพ่อลูกแม่นะคะ ใช่อย่างอย่างตัวขาวอะค่ะเขาจะลูกแม่เขาจะไม่เอาใครเลยนอกจากนอกจากหนู
อืม
ใช่
อ๋อ
อย่างอย่างแสบอย่างแสบเนี่ยสามสีเขาก็เขาก็เป็นลูกพ่อลูกแม่
อืม
ได้หมด
อ๋อ
ค่ะ แล้วข้าวโพดนี่ก็ลูกพ่อลูกแม่ข้าวปั้นนี่จะลูกพ่อ
อ๋อ
แม่จับนี่เขาจะไม่ไม่เอาไม่หือไม่อือเลยไม่ชอบ
สรุปนะครับบ้านมีแป้งเรามีน้องแมวอยู่ทั้งหมด
สี่ตัว
สี่หน่อของเรานั่นเอง
ตอนตอนนี้มีสี่ตัวใช่
นะครับมีแผนวางแผนจะเพิ่มสมาชิกหรือเปล่าเนี่ยนะ
<laughs>
คือมีแป้งบอกว่าแค่นี้ก็ปวดหัว
จริงจริงจริงๆอยากรับลูกแมวมาเลี้ยงเพิ่มแต่ว่าด้วยหลายๆอย่างทั้งแบบเราก็มีเราก็มีเอ่อผู้สูงอายุต้องดูแล
อืมครับ
ค่ะแล้วซับเอ่อด้วยด้วยเขาเรียกพื้นที่บ้าน
อื
จริงๆมันมันดูแบบมีพื้นที่ให้แมววิ่งแต่ว่าแต่จริงๆแมวเขาต้องการอาณาเขตของเขาระดับหนึ่ง
ม อื
ค่ะเพราะฉะนั้นว่าประมาณสี่ตัวกำลังดีแล้วค่ะ
ม สี่ตัวกำลังเหมาะนะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห คือก็คือเด็กกำพร้าแต่ผมว่าวันนี้ไม่กำพร้าแล้วนะเออเลิศมากอะ
ค่ะ ค่ะ กำพร้าหมดเลยสี่ตัว
นะ นี่ครับแมสผมหนามากอ่ะกลิ่นทูน่าเข้าเลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อ นี่มันคือของธรรมชาติแน่นอนที่เราคัดมาแล้ว
ก็ค่ะ
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ ขนมแมวเลียเนี่ยได้ยินแต่มีแป้งกับที่เนี้ยเขาบอกนี่ขนมแมวเลีย
ค่ะ
เออดีมากเลยมีส่วนเสริมอะไรอีกไหมเกี่ยวกับคนที่อยากเลี้ยงน้องแมวเราครับ
เรื่องเรื่องทำหมันอย่างนี้ดี
อ๋อทำหมันใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะคือคือที่บ้านเนี่ยจะจับทำหมันเมื่อถึงอายุถึงเวลาหมดเพราะว่าการการทำหมันมันมันมีข้อดีก็คือเอ่อช่วยลดประชากรแมวที่มัน เพิ่มเกินจำเป็น
อื
มันบางตัวมันมันจะกลายเป็นแมวจรเพราะว่ามันเยอะไปเจ้าของเลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะการทำหมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยจำกัดประชากรแมวได้
ม อ๋อ
แล้วก็การทำหมันทำให้ลดความก้าวร้าวของแมวในกรณีแมวตัวผู้แมวตัวผู้พอเขาถึงเวลาฤดูติดสัดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ เริ่มหวงอาณาเขตเขาก็จะมีการกัดกันเองตีกันเอง
อ๋อ อ๋อเฮ้ยแต่เมื่อกี้มีแป้งพูดมา
ใช่
เขาบอก ต้องทำในจังหวะอายุมันพอดีอายุประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช่ อ่าถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยประมาณแรงประมาณสี่เดือนอายุประมาณสี่เดือนคือ
อืม
ขึ้นไป
สี่เดือนขึ้นไป
สี่เดือนขึ้นไปอ๋อ
ค่ะโตกว่านั้นก็ได้แต่ว่าพอพอลูกแมวเนี่ยปกติเขาจะหย่านมประมาณสองเดือน
อ๋อ อ๋อ
อ่าก็ให้ให้เขาได้ใช้ชีวิตวัยเด็กเขานิดนึงแล้วพอสี่สี่เดือนเนี่ยเขาจะเหมือนเขาจะเริ่มพร้อมผสมพันธุ์แล้ว ค่ะก็ก็ตัวเมียทำหมันได้สี่เดือนแต่ถ้าเป็นของตัวผู้
อ่าฮะ
ตัวผู้นี่ก็ต้องรอเขาโตเต็มวัยก่อนประมาณเจ็ดเจ็ดเดือนขึ้นไปจนถึงประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งนี่คือชัวร์
อ๋อ เราไม่ได้ไปทำร้ายมันนะเราแค่ว่าจำกัด
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ประชาใช่
จำนวนของมันประชากรมันเพราะไม่งั้นนะโอ้โห เต็มบ้านอ่ะ
ค่ะ
เอาละ
ใช่แล้วก็เรื่องเรื่องพฤติกรรมเขาอย่างเงี้ยถ้าตัวผู้อะค่ะถ้าเขาไม่ได้ทำหมันเขาจะมีการสเปรย์
อืม อืม
มีการแบบว่าสร้างอาณาเขต
อืม
บ้านเราก็จะเหม็นไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะแต่แต่ที่บ้านก็ตัดตัดปัญหานั้นไปก็คือถึงเวลาก็คือทำหมันแต่ถ้าบางบางคนอยากจะมีให้มีลูกหลานสักสักสักคอกสองคอกนี้ก็โอเคค่ะแต่ว่าเคยได้ข้อมูลมาว่าเอ่อถ้าถ้าอย่างนั้นคือแมวควรจะมีลูกไม่เกินสองคอก
อืม อืม อื
เพื่อสุขภาพของแม่แมว
ม
ถ้ามีมากกว่านั้นสุขภาพเขาอาจจะแย่หมดลูกอะไรเขาอาจจะใช้งานเยอะเกินไป
อืม อื
ค่ะแซ่บทันไหมลูก
ม นะครับ
เอาไหม
โอ้โหวันนี้ผมแม่งแบบตื่นเต้นอ่ะคือ
ค่ะ
พวกเราเราทำรายการแล้วไม่เคยมีสคริปต์นะ
เห็นไหม
เราใช้ความเป็นรายการเรียลิตี้อย่างเงี้ยเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยที่ท่านเห็นอยู่คือ นะ this is a ข้าวโพดอันนี้เป็นเด็กชายเด็กหญิงครับ
ข้าวโพด เด็กชายค่ะ
เด็กชายข้าวโพด
พาไปหาหมอหมอหมอแซวว่าข้าวโพดฝักใหญ่
ข้าวโพดฝักใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่ใหญ่กว่าตีใหญ่กว่าตัวเล็ก
ส่วนข้าวปั้นนี่เด็กหญิง
เด็กหญิงค่ะ
นะฮะส่วนตัวเล็กเรา
แต่ อ๋อตัวตัวเล็กตัวขาวผู้ชายค่ะเป็นคุณลุง
เด็ก อ๋อคุณลุง
เป็นคุณลุง
ส่วน
พี่แสบพี่แสบห้าขวบผู้หญิง
อันนี้แสบแสบ แสบ เออนี่อ่า
แล้วก็แมวสามสีส่วนใหญ่อะค่ะกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะเป็นตัวเมีย
อืมเนี่ยเขาจะมีอาณาเขตพื้นที่เขาเนี่ย
ใช่
อ่ะ
อันนี้ให้ให้แสบก็ได้ค่ะ
ใช่ นะฮะ
กินไหม
โอ้โห กลายเป็นนางแบบเลยตอนนี้ แงบแงบแงบ
แต่เขาจะนิ
ไหนไหนค่อยๆ slow life ใช้กล้องซูมได้ไหมอันนี้
เขาจะนิสัยคุณนาย
นี่ดูคุณนายเขา
แสบเขาเขาไม่รักน้องเขาเลยนะสองตัวค่ะ
อืม
เขาจะแมวแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกัน
อ๋อเออ
ใช่ใช่
เหมือนคนเนอะมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะอย่างอย่างตัวเล็กอย่างเงี้ยพอพอรับเด็กๆมาใหม่อ่ะเขาเขาจะเขาจะเล่นกับเด็กแต่เขาไม่เลี้ยงนะแต่เขาเล่น ค่ะแต่แสบเนี้ยถ้าถ้าใครที่เด็กกว่าเขาข้าวโพดเขาปั้นเนี้ยแสบเขาจะไม่เอาเลย
อ๋อ อ๋อ
อย่างข้าวโพดนี่เขาอะไรก็ได้เขาขี้แกล้ง
อื
ค่ะข้าวปั้นนี่ก็เหมือนกันความภาษาลูกคนเล็ก
ม นี่แสบนี่เขาเหมือนคุณนายจริงๆนะที่ที่แบบโอ้โหเลิศนะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
นะแล้วข้าวโพดมันไหมครับ
มาแย่งพี่
ข้าวโพดนี่ฝักใหญ่มากนะฮะ นี่ดูดิคุณนายชัดชัด
<laughs>
อืม สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง นะครับ
จะบ่อยกว่านั้นก็ได้ค่ะตามกำลังทรัพย์แต่ว่าอย่างที่บอกว่า อ่าขนมก็คือขนมอะค่ะ
ไม่ใช่อาหารหลัก
ใช่ค่ะ
เหมือนตอนผมเพาะกายอ่ะโอ้โหอะไรก็เวย์โปรตีนผมย้ำนะเขาบอกแล้วว่าอาหารเสริมอาหารหลักก็คือข้าว
<laughs> ค่ะ
ยาปลาปิ้ง
ค่ะ
เออไม่ใช่โหกินแต่เวเวโปรตีนโปรตีนอย่างเดียวไม่ใช่มันอาหารเสริมเขาบอกแล้วคืออาหารเสริมเช่นกันขนมนี่ก็คืออาหารเสริม
เขาจะล้วงมาได้
เขาจะล้วงมาได้ไปปะไปปะ
นะฮะ
อ่ะขนม
อ่ะ มาลูกนี่คือพี่ใหญ่สุดของบ้านเรานะครับ
คุณลุง
คุณลุง
ขนมขนมซ้ายขวาเลย
นะฮะ
<laughs>
นะฮะคุณลุงของบ้านนี้นะสารคดีชีวิตสัตว์โลกตอนแมวเราตอนแรกเลยอันนี้ลูกอ่ะ
ไม่ค่อยเจอใคร อืม เอาไหม ไม่เอา
เดี๋ยวเอาพอ
ลูก อืม โอ้มันมีเสน่ห์อย่างนี้นี่เองนะการเลี้ยงแมวแล้วเวลามันน้องแมวเราเวลาออกลูกคอกหนึ่งเนี่ยมันประมาณกี่ตัวครับคอกหนึ่ง
<laughs> เคย
ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ด
ใช่ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ด
หนึ่งถึงเจ็ด
เจ็ดนี่ก็เยอะ
สถิติของเราเลยเนี่ย ที่เราเคยเจอเยอะสุดเท่าไหร่
นั่นนะ
ที่แบบว่าดูในเน็ตดูแบบว่าเฮ้ยเคยเจอสถิติมากสุดของแมวเลยที่เคยออกคอกหนึ่งเยอะสุด
อ๋อ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวถือเยอะแล้วใช่ไหมอ๋อ
เต้าเต้านมเขาก็กี่เต้านะประมาณ
เขามีเต้านมแปดเต้า
แปดเต้า
อ๋อ
ลูกเขาก็จะแย่งกัน
อ๋อ
ตามธรรมชาติก็มีไม่ไม่เกินแปดอะค่ะที่แต่ที่เห็นก็คือประมาณเจ็ด
นี่คือ นี่คือพี่ใหญ่สุดเรา
ใช่ อย่างอย่างคอกคอกคอกตัวนี้เขาสามตัว ค่ะแม่เขามาคลอดไว้หลังบ้านแล้วก็ อันนี้ย้อนไปสิบเอ็ดปีที่แล้ว
อืม
คลอดไว้หลังบ้านแล้วก็มีลูกสามตัวเลี้ยงเลี้ยงมาสี่ตัวเอาเข้าบ้านมาเลี้ยงหมดเลยแล้วทีนี้เขาก็
อ๋อ
ค่อยๆหายค่อยๆล้มหายตายจากกันไปทีละตัวทีละตัวจนเหลือเขาคนเดียว
อืม
ค่ะ
แล้วผมสงสัยมากๆเลยใต้ตู้กระจกนั่นมันเหมือนคืออาณาจักรเขาเหรอครับใต้นั้นนะครับ
ไหนคะ
เนี่ยครับที่น้องกำลังเดินเข้าไปแล้วครับ
อ๋อใช่ค่ะอันอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเขาเรียก
safe zone safe zone
จะเป็น safe zone ของ เขา
safe zone อ๋อเพราะแมวอย่างที่มีแป้งบอกคือเขามีโลกส่วนตัวสูง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยว CHANAVEE จะค่อยๆย่องไป
เขา
นะให้ตากล้องย่องเข้าไปเดี๋ยวขอดู safe zone ค่อยๆไปนะต้อง slow life
<laughs>
นะ นะ slow life ไปเรื่อยๆนะ
ยายยายท่าสวยไหมเนี่ย
ชอบอะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้เนอะแต่แค่ว่าต้องรับผิดชอบมันเลี้ยงมันให้ดีเหมือนลูกอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำความ
อย่าบ้าละค่ะเหมือนผมนะก็ลอกสิบห้าหน่อแล้วจะซื้ออีก <laughs> เดี๋ยวจะมาอีกเป็นชุดเลย
ก็ต้องต้องดูทั้ง บ้านเราดูกำลังทรัพย์เราดูเวลาของเราอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแมวแมวเขาไม่ได้
อืม
จะบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้ต้องการเวลามากขนาดหมา
อืม
แบบว่าหมาบางตัวอย่างที่รู้กันว่าถ้าถ้าไม่มีเวลาดูแลเขาอะเขาก็จะเขาก็จะเหงาเขาจะอาจจะเป็นซึมเศร้าอาจจะเศร้ามากๆได้แต่แมวเนี่ยเขาจะอยู่อยู่ได้
อืม อ่าใช่ อืม
ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเออเราเราก็เล่นกับเขาบ้างบางทีมันจะได้มีความสนิทสนมกัน
อืมหาความคุ้นเคยนะอ่า
ค่ะ ใช่เขาจะได้ไว้ใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไปเล่นกับเขาตลอดเวลาเขาก็ไม่ชอบ
เออมันก็หงุดหงิดนะ
ใช่เขาเขาก็จะหนีเราไปไปอยู่ที่ของเขา
อืม อืม อืมสุดท้ายฝากให้กับคนพวกเราหน่อยว่ามีอะไรอยากจะเสริมที่เรายังไม่ได้พูดไปเลยเนี่ยไหนมีอะไรที่ฝากอีกไหมครับมีแป้ง
ค่ะ เอ่อเรื่องเรื่องยาดีกว่า
เออยายา
เพราะว่าเพราะว่าเห็นในกลุ่มกลุ่มคนเลี้ยงแมวเยอะว่า เขาเขาเขาชอบมาถามว่าน้องแมวป่วยอย่างนี้แล้วเอายาอันนี้ให้แทนได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะจะเห็นแบบบางคนเอาพาราให้แมวซึ่งไม่ได้เด็ดขาดเด็ดขาดเลย
อืม จำนะ
พารา
พาราไม่ว่าท่านจะยี่ห้ออะไรไม่ได้เลย
ใช่ต่อให้แมวปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อุ้ยพาราได้ไหมทั้งแบบน้ำแบบเม็ดไม่ได้ห้ามค่ะเพราะว่ามันแมวแมวเขาเขายังไงเขาไม่มี
ก็มันมีส่วนผสม
ใช่มันมีส่วนผสมของของบางอย่างที่
บางอย่างอะที่ไม่ถูกเราก็จำไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นมันคือยาของคน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อย่าเอาไปให้แมวเด็ดขาดใครจะบอกว่าให้ได้ให้ได้ไม่รู้แล้วแต่ท่านแล้วกันแต่ในที่นี้จากผู้รู้อย่างเราคือไม่ได้ดีกว่า
ใช่ เคยเคยเห็นแบบใน
นะ
คือบางอย่างเขาให้ได้ครับแต่ว่า
ในกลุ่มก็คือหน้าบวม
ให้
ในกรณีพารา
พาพารานี่
แต่พารา
ไม่ได้
ไม่ได้หน้า
พาราไม่ได้
เลย
หน้าจะบวมบางตัวก็จะแบบเหมือนระบบการหายใจมันหายใจไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ค่ะใช่แล้วก็
ยาเลยนะ
แล้วก็มียาเขียวอีกตัวหนึ่งไม่แน่
อ๋อยาเขียว
อ่ายาเขียว
ผมไม่ได้พูดถึงยี่ห้อนะผมไม่ได้พูดถึงตาใบห่อหรืออะไรนะ
อ่ะ เขาใช่ใช่
คือกินไม่ได้
ใช่เขาเขาหลายๆคนก็จะแบบยาครอบจักรวาลแมวกินแล้วหายก็อันนั้นก็แมวของคุณแต่ว่า
แต่เราไม่เอาดีกว่า
ตามตามหลักการแพทย์แล้วอะค่ะมันมันไม่ได้ถ้าแมวไม่สบายแนะนำว่าไปหาหมอเถอะต่อให้ ค่าใช้จ่ายมันจะสูงแล้วไปปรึกษาหมอก่อน
แต่ที่สำคัญปลอดภัยชัวร์
ค่ะ ใช่
เรื่องยาสำคัญมากนะยังไงวันนี้ขอบพระคุณมีแป้งกับมีแป้งด้วยนะครับนะที่อนุญาตให้เราเข้ามานะฮะ
ค่ะ
ทุกครั้งนะผมต้องขออนุญาตก่อนไม่ใช่อยู่ดีเข้ามาแหกปากทำรายการเขาตบหัวทิ่มเลย
ค่ะ
<laughs> วันนี้นะครับตอนแรกของผมเลยสารคดีชีวิตสัตว์โลก นะวันนี้ตอน ทาสแมวนะครับนะบ้านมีแป้งแห่งบางยอนะครับก็เข้าไปได้ที่ Facebook ของน้องแป้งเขาเผื่อไปขอคำปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดมีแป้งว่างเดี๋ยวเขาตอบเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยวันนี้นะครับก็อยู่กับ น้องข้าวปั้นนะครับน้องข้าวโพดนะฮะแล้วก็คุณนายคุณนายแสบเราแล้วก็ตัวเล็กที่ไม่เล็กแล้วด้วยนะพี่ใหญ่ประจำบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็คราวหน้าถ้าสมาชิกมีอะไรที่เราอยากจะให้ไปทำอีกอะไรก็บอกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปบุกน้ำลุยไฟไปสายบูให้นั่นเองวันนี้จบที่บ้านมีแป้งนั่นเองนะครับคราวหน้า
น้อง แสบ คุณนายแสบ <laughs>
CHANAVEE ภายไหนติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆข้าวโพดอ่ะปกติเห็นแต่หนูถ่ายรูปไงถ่ายรูปมาลงเป็นช็อตๆแล้วฮานี่เจอตัวจริงนี่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ <laughs> นี่ปกติแมวเขาจะไม่ค่อยให้จับพุง
ข้าวโพดฝักใหญ่มาก
ฝักใหญ่โดนพี่หมอแซวเรื่อย
อืมสรุปบ้านไหนมีแมวบ้านนั้นไม่มีหนูแน่นอน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมรวมถึงข้างนอกด้วยใช่ป่ะหนูก็ไม่มีนะ
ก็ ก็
ถ้าเขาไปได้ถ้าแมวเขาไปได้หนูไม่มีครับ
ถ้าเขาไปได้แมวมันจะเนี่ยอ่ะใช่ใช่ใช่
ไม่มีเลยใช่ป่ะอ่า
งูตะขาบพวกตัวเล็กๆเขาเล่นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะยะ
จิ้งจกอย่างเงี้ยคือในบ้านเนี่ยแทบไม่ไม่ไม่มีเลยเราจะอยู่ข้างนอกบางทีกลาง
เออทั้งที่จิ้งจกอยู่บนกำแพงก็ไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าเขาเอาจนได้เขาหาทาง
ค่ะ ใช่
เออ
จนได้
บางทีก็เจอหางขาดบ้างอะไรบ้างค่ะก็ต้องเก็บไปหนูก็กลัวจิ้งจกตายด้วย
อ่า
หนูก็เจอหนูก็เรียกแฟนตลอด
เออไม่มีจิ้งจกจริงๆเฮ้ยเอออ่าโอเค
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแมวนี่มัน
นักล่าค่ะ
นักล่าเลย
เป็นนักล่า นักเก็บกวาด
โหนัก นักล่าสัตว์สารพัดประโยชน์
ค่ะ
สัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่มีแน่นอน อือแต่เช่นกันบ้านไหนมีแมวก็จะไม่มีหมา หรือนอกจากว่ามันคุ้นชินกันถึงอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คุ้นชินกันใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมมาแล้วแสบผมมาแล้ว อืม safe zone อาณาจักรแมวแห่งบ้านมีแป้ง อืม
นี่บอกรับแขกหน่อยลูก
ขวัญใจของเราข้าวปั้นหายไปแล้ว
เนี่ยค่ะ
พอหมดขนมหมดปุ๊บไปเลย
ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ขนมหมดก็จบกัน
น่ารักอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับพวกนี้ลุกมา
ข้าวโพ ด
เพราะพวกนี้เราไม่อิ่มทีแล้วเราอะ
ครับ ครับพวกนี้ลุกมาต่อลูก นะ แงบแงบแงบอ่ะกินเยอะๆลูก
อืม
มันคืออาหารเสริมจำไว้นะถ้ามาชิกนะสองอาทิตย์ครั้งนั่นน่ะอู้ข้าวปั้นผมแล้วข้าวปั้นผมแล้วโน่นโน่นเดี๋ยวก็มาเอง คือเราก็จะไม่กวนเขาอ่ะ
ว่า
แมวที่บ้านไม่ค่อยรับแขกเลยพอดี
วันนี้ก็รับแขกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ก็ดีดีดีกว่า
นี่ก็ดีมาก